ผมอยากขอสารภาพตรงๆเลยนะครับ ทุกครั้งที่อยากจะมาจังหวัดสิงห์บุรีเนี่ยไม่เคยมาถึงสักทีเลยนะครับสำหรับทริปนี้นะครับผมได้รับการชักชวนจากพี่โหน่งที่ไปรู้จักกันตอนที่ไปแคมปิ้งที่แก่งคอยนะครับพี่โหน่งเนี่ยอยู่ที่สิงห์บุรีแล้วก็ทำเรื่องท่องเที่ยวด้วยก็เลยบอกว่าอยากจะมาสิงห์บุรีไหมล่ะ จังหวัดสิงห์บุรีอยู่ห่างจากกรุงเทพประมาณสัก130กิโลเมตรนะครับใช้เวลาขับรถสบายๆก็ไม่น่าเกิน2ชั่วโมงครับ จุดแรกที่ผมจะมาก็คือวัดพิกุลทองครับเป็นจุดเช็คอินอีกหนึ่งจุดสำหรับคนที่จะมาเที่ยวสิงห์บุรีความสวยงามของที่วัดนี้นอกจากจะเป็นพระพุทธรูปสีทององค์ขนาดใหญ่แล้วนะครับถนนที่จะเดินทางเข้าไปที่วัดนะครับก็จะเป็นเส้นตรงมีต้นไม้สองข้างทางมีทุ่งนาสองข้างทางเราขับรถไปเพื่อที่จะมุ่งหน้าไปหาองค์พระสีทองเวลาถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอออกมาถนนสายนี้สวยงามมากนะครับเมื่อกี้เราก็ได้เก็บภาพด้านนอกมาแล้วนะครับสวยมากเลยครับบรรยากาศที่นี่ดีมากเลยมาถึงตอนเช้าๆเนี่ยครับแสงกำลังสวยเลยองค์พระใหญ่สีทองที่อยู่ด้านหลังผมเนี่ยใหญ่มากครับเข้ามานี่อลังการมากเลยเวลาเราดูมุมสูงนะเราก็จะเห็นพระสีทองเนี่ยเหมือนกับอยู่กลางนาข้าวสีเขียวซึ่งตัดกันเวลาถ่ายออกมาแล้วสวยครับ เดี๋ยวเราไปไหว้พระกันก่อนดีกว่าครับเมื่อกี้พี่โหน่งโทรมาบอกว่าเดี๋ยวจะแวะมาหา พี่โหน่งบอกให้มาเจอกันที่หน้าองค์พระใหญ่ อยู่ตรงนี้พอดีเลย สวัสดีครับพี่โหน่ง
อ้าวสวัสดีครับคุณหนุ่ม
มาตามสัญญาแล้วนะ
ครับ
ขอบคุณมากครับที่เชิญมาเที่ยวสิงห์บุรีนะพี่นะ
ครับยินดีครับ
ผมมีเวลาให้พี่2 วัน 1 คืนแต่ไม่รู้ว่าพี่จะอยู่กับผมได้หรือเปล่าวันนี้
อ๋อได้ครับเต็มที่
ได้ข่าวว่าธุรกิจรัดตัวมากที่วัดนี้เช้าๆบรรยากาศดีมากเลยพี่มาเช้ามานี่7:30
<laughs> ดีครับแล้วก็ ครับ
พระอาทิตย์กำลังสวยเลย
แสงสวยมากครับแล้วมุมหน้าพระนี่เป็นมุมมหาชน
วันนี้อากาศดี ใช่ไหมใครมานี่ต้อง
ใช่ครับ ต้องมาถ่ายที่ถนนเส้นนี้ครับจะสวยมาก
ถ่ายใช่ไหม ผมว่าวันนี้เดี๋ยวถ้าสายๆน่าจะมีนักท่องเที่ยวมาเยอะนะ
ครับมีตลอดนะมีทุกวัน
อย่างนั้นเดี๋ยวเรา พี่พาไปด้านหลังเลยดีกว่าครับ
ได้ครับยินดีครับ
ทางไหนครับเนี้ย
เชิญนี่เลยครับ
ได้ครับ
นี่คือประตูทางเข้าไปมณฑปที่จะไปกราบสรีระหลวงพ่อแพรนะครับ
เป็นประตูหลักเลยใช่ไหมครับ
ประตูหลักครับ
พี่ทำไมเขามีชื่อคนจีนนางเล้าอยู่ออนและครอบครัวสิงคโปร์
เมื่อก่อนนี้ ลูกศิษย์หลวงพ่อแพรชาวต่างชาติมากันมากทั้งฮ่องกงสิงคโปร์มาเลเซียเยอะครับไต้หวัน
อ๋อ คือคนต่างชาติเป็นพวกคนจีนเนี่ยนะเขาน่าจะขึ้นเยอะเนาะ
ใช่ครับศรัทธาหลวงพ่อแพรฮะก็มาจัดสร้างซุ้มประตูให้ทั้งสองข้างเลยครับซ้ายขวา
ครับ แล้วจริงๆหลวงพ่อแพรท่านมรณภาพไปประมาณปีไหนพี่น้อง
ประมาณปี41ฮะ 2541
4 1 5 1 6 1 20 กว่าปี 25 ปี
25 ปีได้ครับ น้อยคนที่จะทราบว่าสรีระหลวงพ่ออยู่ด้านใน
ครับ
ครับแล้วก็ มีจะมาดูรถ ที่หลวงพ่อท่านเคยใช้
โอ้โหนี่กลุ่มคนเล่นรถโบราณนี่เห็นนี่น้ำลายไหลเลยนะ
ครับ รถตู้โฟล์กรุ่นเก่าหายาก
ถ้าเกิดพูดถึงคนที่เขาจะมาเที่ยวสิงห์บุรีเนี่ยอย่างแรกที่ควรจะเที่ยวเนี่ยหรือว่าเขาจะนึกถึงอะไรก่อนนะพี่
สิงห์บุรีเนี่ยมันเป็นการท่องเที่ยวในเชิงประวัติศาสตร์นะครับ แล้วก็ส่วนมากก็จะมีวัด
วัด
แล้วก็ โบราณสถาน ส่วนมากก็จะเป็นวัดนะครับที่เข้ามาแล้วก็เกจิอาจารย์สิงห์บุรีนี่ก็มีชื่อเสียงระดับประเทศนะครับ
ฮะ
อย่างหลวงพ่อแพรอย่างเงี้ยฮะ ก็ มาเที่ยวประวัติศาสตร์ก็อย่างชาวบ้านบางระจันที่รบกับพม่า
เป็นสถานที่จริงเหรอฮะ
สถานที่จริงครับ แล้วก็
อนุสาวรีย์ใช่ไหม
อนุสาวรีย์วีรชนชาวบ้านบางระจัน
เออเห็นเขามีเหมือนตลาดย้อนยุคด้วยพี่พอพูดถึงคำนี้ขึ้นมาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ก็อยู่ที่วัดโพธิ์เก้าต้นนะฮะ
อืม ก็เห็นคนกรุงเทพมาชอบเที่ยวอย่างนั้นอ่ะชอบมาตลาดนัดตลาดน้ำหาอะไรกินกันวันหยุดนะสไตล์คนกรุงนะเขาก็ชอบออกมาประมาณเนี้ย
ครับใช่ครับ
สถานที่เช็คอินต่อไปก็คือ เตาเผาแม่น้ำน้อยนะครับ บริเวณนี้เป็นเตาเผาขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ในอดีตมีความเจริญรุ่งเรืองเหมาะแต่การที่เราจะมาศึกษาเรียนรู้นะครับ เวลาเราเข้ามานะครับ เราก็จะเห็นความอลังการของพื้นที่ของเตาเผาบางส่วน ยังมีเตาเผาอีกหลายเตานะครับที่อยู่ข้างๆเนี่ยครับ อนาคตต่อไปก็น่าจะมีการสำรวจกันอีกครับ
ที่เป็นกองดินเนี่ยแสดงว่าใต้เนี้ยก็ยังมีเตาที่เขายังไม่ได้
ใช่ครับที่ยังไม่ได้ขุดยังมีอีกหลายหลายเตาครับ
ครับครับ
แต่ว่าตรงที่เรายืนตรงเนี้ยเป็นเตาใหญ่
ถือว่าเป็นเตาที่ใหญ่ที่สุดของที่นี่ใช่ไหมครับ
ใหญ่ครับใหญ่ที่สุดของตรงนี้ที่เขาขุดแล้ว
คือตอนนี้เอาดินแบบเหมือนหมกไว้ก่อนนะ
ใช่
แล้ววันหนึ่งที่พร้อมเมื่อไหร่ก็ค่อยๆมาเหมือนที่เราดู
ใช่
<laughs>
โอ้มันก็ต้องสร้างอาคารคุมไว้เพราะว่ากันฝนกันอะไร
อ่า ถ้าขุดนี่อาจจะเจอแบบพวกโบราณไอ้พวกอะไรนะวัตถุโบราณอะไรอีกเยอะเลยเนอะ
น่าจะมีเยอะฮะใต้ดินเนี่ยเพราะว่า
โอ้เพราะว่าพวกนี้บางทีอาจจะมีแสดงว่าเคยเป็นแบบเหมือนเป็นอะไรอะพี่โหน่งเป็นชุมชน
ชุมชนโบราณนะครับ
ใช่ครับ
เพราะว่า ตามประวัติที่อ่านมาคร่าวๆส่งเมืองจีนด้วยทำท่อน้ำส่งที่เมืองลพบุรี
อืม
วังสมเด็จพระนารายณ์
โอ้ตั้งแต่สมัยนั้นนะ
ใช่ครับติดแม่น้ำน้อยพอเผาเสร็จเขาก็ใส่เรือสำเภาออกทะเลไป
ใช่ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่จะไม่ว่าจะขนส่งอะไรเขาก็ต้องใช้ลำน้ำแม่น้ำเป็นหลักนะพี่นะ
ใช่ครับ
จะทำอะไรพวกชุมชนก็ที่เจริญเขาก็จะอยู่ริมแม่น้ำกัน
ก็คงใส่เรือไปทยอยเอาไปขึ้นเรือใหญ่ไหสี่หูเอกลักษณ์ของที่เนี่ย
เออมันคืออะไรพี่เห็นเห็นตลอดทางเลย
ก็ไห เขาทำหูไว้เพื่อเอาขึ้นเรือเชือกมัดไม่ให้มันแกว่งอะไรประมาณ
เหมือนก็จะล็อกไว้นะให้มันไม่ตรงเตงไปฟาดกันนะ
ใช่ครับ ไม่ให้มันฟาดกันแตกอะไรเงี้ย
พวกประวัติศาสตร์นี่ผมว่ามีเสน่ห์นะถ้าสำหรับคนที่ศึกษาต้องให้เวลาอย่างสถานที่พวกนี้ครับผมว่าเป็นที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจเลย
ใช่ครับ น่าสนใจแล้วเนี่ยเป็นประวัติศาสตร์ระดับชาติเลยนะเนี่ย
เราอินไปป่ะไม่รู้วันนี้ตั้งแต่เที่ยวประวัติศาสตร์กับพี่ตั้งแต่เช้านี่ผมเริ่มจะระลึกชาติแล้วนะขนลุกอ่ะ
มีคุณค่ามาก <laughs> สิงห์บุรีนี่ประวัติศาสตร์เยอะครับ
เนี่ยแบบเหมือนเราพอเราได้อยู่แล้วแบบมันเหมือนโทษนะ
เป็นโบราณสถานนะ
มันเหมือนยังมีคนทำอะไรอยู่ข้างหลังเราอ่ะอันนี้ไม่ใช่ว่าเรื่องนั้นนะแต่หมายถึงว่าเรานึกถึงสมัยก่อนเขาต้องมีคนที่
ครับ ใช่ใช่ คือถ้าจินตนาการไปอ่ะ
ชุมชนอ่ะ ใช่ใช่เนี่ยผม
ก็เนี่ยแถวนี้ต้องมีคนงานคนอะไรเยอะ
ใช่อันนี้เราไม่ได้มองถึงเรื่องที่อะไรที่เร้นลับนะ แต่เรากำลังคิดว่าเออเนี่ยมาก่อนจุดที่เรายืนเนี่ยในสมัยประวัติศาสตร์ไม่รู้กี่ร้อยปีเนี่ยต้องมีคนกำลังทำกงเกงกงเกงอยู่กัน
ตรงนี้ต้องเป็นชุมชนใหญ่เพราะเตามีเยอะมากโน่นไล่เรียงไปเต็มเลยครับ
ใช่ เออเสียดายนะเตาที่เหลือเนี่ยถ้ามีโอกาสเปิดผมว่าต้องเจอขุม ขุมสมบัติดีไม่ดีของมีค่าเยอะ
ต้องมีฮะ เครื่องไอ้ที่ยังไม่แตกหักเสียหายก็น่าจะมี
สวัสดีครับคุณแสงเดือนใช่ไหมครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับเห็นบอกดูแลที่นี่อยู่
ใช่ค่ะ ก็อยากเชิญนักท่องเที่ยวให้มาเที่ยวชมที่นี่นะคะ เพราะว่าที่เนี่ยเป็นโบราณสถานที่เก่าแก่
ครับ
ยุคอยุธยาตอนต้นประมาณ 400 กว่าปีนะคะ แล้วก็มันเป็นแหล่งผลิตเครื่องปั้นดินเผาขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศค่ะ
ครับ เวลาเปิดปิดเป็นยังไงบ้างครับ
เวลาเปิดปิดก็ 8 โมงครึ่งตอนเช้า แล้วก็ปิดเวลา 16นาฬิกา .30
ก็เหมือนราชการเนอะ
เมื่อราชการค่ะ
เหมือนราชการเลย
เปิดทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการและวันนักขัตฤกษ์ค่ะ
อ๋อเพราะว่าต้องเตรียมต้อนรับนักท่องเที่ยวเนอะ
ใช่ค่ะ
ได้ครับยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตไปประชาสัมพันธ์ให้นะ
ยินดี
รู้สึกมาแล้วแบบประทับใจครับ
ค่ะ ยินดีค่ะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ยินดีค่ะ
<laughs> ตอนนี้มาถึงร้านปลาของพี่โหน่งแล้วครับปลานี่ป่ะฮะที่วางย้ายผมไปกินตอนไปเที่ยวชะอมแก่งคอยอ่ะ
อ่า ใช่ครับเนี่ยปลาที่ร้านเอง
เหรอ
ครับ
อันนี้คือโชว์รูม
นี่โชว์รูมอะ
<laughs> นี่คือโชว์รูมอันนั้นคือหน่วยเคลื่อนที่เร็ว
อ่าใช่ครับ
โอ้ ยไปดึงลูกค้าจากนู่นมาถึงนี่ได้ยังไงนะครับ
บริการส่งทั่วประเทศอยู่แล้วครับ
ล่ะครับ แล้วผมเห็นปลามันเยอะมากเลยพี่แล้วทำไม อะไรบ้างอะพี่ไอ้พวกนี้มัน
อันนี้เป็นพวกปลาแม่น้ำฮะมันไม่ได้มีทุกวันมันเป็นตามช่วงฤดูกาล
เหรอ อ๋อ
อย่างปลาหลักของเราก็คือพวกปลาช่อนกับปลาสลิด
คือร้านพี่นะที่ทำแดดเดียวเนี่ยก็คือปลาสลิดกับปลาช่อน
มีทุกวัน ใช่ครับเป็นหลัก
อ๋อที่ และที่ใส่แพ็คซีลไปวันนั้นน่ะ
ปลาช่อนฮะปลาช่อนตัวใหญ่
อันไหนอะพี่อันนั้นน่ะเหรอ
เนี่ยครับ 3 ตัวโลปลาแม่น้ำนี่มันก็มีหลากหลาย
อ๋อโอเค ครับ
มันจะมีไม่เหมือนกันทุกวัน
การที่เราจะส่งแบบเหมือนใส่แพ็คใส่ซีลเนี่ยมันยังไงพี่มันอยู่ได้นานไหม
ต้องแช่เย็นฮะ
อ๋อ
แช่เย็นเก็บไว้ได้นานเพราะปลาของเราไม่ได้ใส่สารกันบูดไม่ได้ใส่ดินประสิวอะไรถ้าแช่ฟิตแช่แข็งเป็นเดือนครับหลายๆเดือนเลยแหละ
เป็นเดือน รสชาติไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนครับบางครั้งมันจะเปลี่ยนแค่สีปลามันจะถอดสีออกหน่อยหนึ่งซีดๆอะไรเงี้ย
ปลาช่อนแม่ลาของมันคืออะไร
แม่ลามันชื่อแม่ลำน้ำฮะแม่น้ำแม่ลา
เออเห็นที่
มันเป็นลำน้ำที่ในอดีตเนี่ย ปลาในลำน้ำเนี่ยจะอร่อยที่สุดเนื้อมันจะหวานแล้วก็รสชาติมันจะต่างกับที่อื่นเขา
ครับ
ด้วยสารอาหารในลำน้ำอ่ะ
ครับ
มันจะทำให้ปลาในนั้นอ่ะอร่อยแต่ปัจจุบันเนี้ยมันหายาก
ก็เลยขึ้นชื่อว่าปลาในแม่น้ำลาไปถ้าเป็นปลาช่อนเนี่ยหรือทุกๆ
ปลาช่อนแม่ลา
หรือทุกปลา
จริงๆอ่ะทุกปลาที่อยู่ในนั้นอร่อยแต่ปลาที่ขึ้นชื่อคือปลาช่อนแม่ลามันเป็นตำนานมานานแล้ว
อ๋อ มันได้สาร ครับ
ครับตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5 อะไรเงี้ย
แล้วหน้าตามันเหมือนปลาช่อนทั่วๆไปไหมอ่ะ
มันก็ปลาช่อนก็คือปลาช่อนนะครับ
ก็ดูไม่ออกอะนะ
ใช่จริงๆไอ้หางคีบชมพูอะไรมันไม่มีแล้ว
เออเห็นเขาบอกว่าบางทีต้องหัวหลิมหลิมคีบชมพูไม่มีเหรอฮะ
มันไม่มีครับ ปลาอะไรไปอยู่ในนั้นมันก็ได้หมดนั่นแหละ
ก็เลยลา <laughs> bye bye เออ
แม่น้ำแม่ลาเป็นชื่อแม่น้ำไม่ใช่แม่ค้า
ไหนพี่โหน่งลองบอกเพื่อนๆที่ครับว่าถ้าเกิดเขาจะมาสิงห์บุรีแล้วจะมาแวะร้านพี่เนี่ยอยู่ที่ไหนอ่ะ
อ๋อ ร้านดูที่ป้ายชื่อร้านนะครับ ชื่อร้านคุณกุ้งปลาแดดเดียวครับ อยู่ตลาดสดเทศบาลเมืองสิงห์บุรี อยู่ตรงลานจอดรถเนี่ยครับ
ครับ
หน้าลานจอดรถสังเกตง่ายๆอยู่ติดห้องทำงานของเจ้าหน้าที่เทศบาลเนี่ยครับ
โอเคพี่แล้วเดี๋ยวต่อจากนี้จะไปไหนต่อพี่
เดี๋ยวพาไป ทานก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆดีกว่า
เอาละ เริ่มดูหน้าทำไมท้องมันเริ่มร้องนะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวนี้ชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวแม่มะลิวันนะฮะ พี่โหน่งบอกว่าจะพาผมมากินก๋วยเตี๋ยวอร่อยราคาไม่แพง ซึ่งคำว่าไม่แพงของพี่โหน่งนี่ก็คือก๋วยเตี๋ยวชามละ 20 บาท เดี๋ยวต้องลองมาดูแล้วมาชิมด้วยตัวเองก็จะรู้แล้วครับว่ามันอร่อยยังไงบ้าง
ร้านเมื่อกี้นี่ก๋วยเตี๋ยวใช้ได้เลยนะครับ แล้วข้อสำคัญคือชามละ 20 บาทเองนะครับ ถ้าเป็นกรุงเทพนี่ผมว่าไม่มีทางนะชามละ 20เลยอย่างน้อยต้องมีชามละ 40 50 แล้วก็อร่อยด้วยนะครับสำหรับคนที่ชอบเป็นสายมูชอบที่จะมามูให้ตัวเองดีขึ้นนะครับ ตรงนี้เขาจะเป็นวัดเรียกว่าวัดสะเดา ก็คือว่าในวัดเนี้ยเขาจะมีเบี้ยแก้หลายๆคนจะรู้จักใช่ไหมเบี้ยแก้เนี่ยเขาจะเป็นเบี้ยที่สำหรับแก้เกี่ยวกับเรื่องไสยศาสตร์โดนของคนดวงไม่ดีหรือมีอะไรที่มันไม่ดีอ่ะเขาจะใช้เบี้ยตัวนี้ในการแก้ไขทำให้มันดีขึ้น แต่ว่าเบี้ยแก้ที่นี่ครับไม่ธรรมดาครับ เพราะว่าเป็นเบี้ยแก้อันที่ใหญ่ที่สุดในโลกอยู่ที่วัดสะเดาแห่งนี้นี่เอง ว่าแล้ว เราก็ไปลอดเบี้ยแก้กันครับ โอ้โหพอจะลอดปุ๊บลมมาตึงเลย เอาแล้วขอให้ข้าพเจ้ามีชีวิตที่รุ่งโรจน์รุ่งเรืองร่ำรวยอ้าวนี่เจอพี่โหน่งพอดีพี่โหน่งรอดหรือยัง
รอดแล้วครับ
เบื่อแล้วดิ
จะมาให้ดูด้านหลังนะฮะ
ครับ
แค่ในหอยเบี้ยแก้เขา
อุ้ยขนลุกเลยพี่
จะ อยู่ข้างหลังนะครับ เยอะเลย
ปกติเนี่ยเบี้ยแก้เขาอันนิดเดียวเองพี่โหน่งใช่ไหม
ใช่ฮะ
อันเท่าแบบ
เป็นหอยเบี้ยเล็กๆใช่แล้วก็ใส่แร่ธาตุประหลอดอะไรอยู่
ใช่ใช่ใช่เหมือนเงินโบราณนะ ก็คือเขาจริงๆเขาแก้เกี่ยวกับเรื่องเคล็ดลับนะโดนคุณไสยโดนอะไรนะ
เกี่ยวกับใช่เกี่ยวกับคุณไสย
พูดง่ายๆคือทำให้ชีวิตดีขึ้นอ่ะใครที่โดนของยิ่งสมัยก่อนนะมนต์ดำอะไรเงี้ยนะ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ แก้จากเรื่องที่ร้ายให้เป็นดีอะไรเงี้ย
ไม่ดี โหถ้าแก้จากเรื่องดีเป็นร้ายนี่
แย่เลย <laughs> ไม่น่ารอด
คงไม่ไหวนะพี่นะ <laughs> เราคงจะเลยไปเลยนะ
<laughs> ครับ
นอกจากตรงเบี้ยแก้แล้วจะมีที่น่าสนใจอีกอย่างคืออะไรพี่
รอบพระอุโบสถเนี่ยจะติดชามสังคโลกไว้รอบเลยครับ
ก็คือเอาชามกระเบื้องมาประดับผนังอย่างเงี้ยเหรอ
ทั้งสี่ด้านเลย ใช่ฮะเป็นชามกระเบื้องโบราณนะ กระเบื้องสังคโลก
อ๋อเมื่อกี้ผ่านโบสถ์มาแต่ยังไม่เห็นกระเบื้อง
ครับ เดี๋ยวพาไปดู
โบสถ์ที่พี่โหน่งเขาพูดถึงนี่ก็คือหลังนี้นี่เองครับ โบสถ์หลังนี้ขนาดไม่ใหญ่นะครับ ดูจากอายุแล้วผมว่าน่าจะมากพอสมควรเลยครับ เป็นลักษณะสีขาวแต่ผนังโบสถ์ทั้งหมดเนี่ยครับจะประดับด้วยชามกระเบื้อง แล้วก็จะมีภาพถ่ายเก่าๆติดตามผนังด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือพิมพ์ หรือรูปภาพในอดีตเนี่ยฝังอยู่ในเนื้อของกำแพงโบสถ์เลยนะครับ ผมว่าอายุน่าจะเยอะพอสมควรนะครับ ไม่ใช่ชามรุ่นใหม่แน่ๆเลย วัดนี้คือวัดที่มีพระนอนองค์ใหญ่ใช่ไหมครับพี่โหน่ง
ใช่ครับเป็นพระพุทธรูปปางไสยญาติที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยฮะเป็นพระพุทธรูปโบราณนานมาแล้ว
เราเข้าทางนี้เลยป่ะครับ เราไปปิดทองไหว้พระตรงไหนกันนะพี่
องค์จริงองค์ใหญ่เนี่ยเดี๋ยวนี้เขาไม่ให้ปิดทองแล้วครับเดี๋ยวนี้เขาสร้างองค์จำลองให้ปิดทองอยู่ด้านนอก
ครับ องค์ใหญ่มากเลยครับ จะถ่ายยังไงให้เห็นองค์ท่านทั้งองค์นะ นี่เหมือนเขากำลังห่มผ้าอะไรกันนะ
เขาเรียกผ้าปาลุปนังครับถวายพระนอนจักรสีห์ฮะ
ผืนละ100แล้วก็จะมีบริการห่มให้เรียบร้อยเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ แต่จริงๆประเพณีเขาจะมีปีละครั้งที่ห่มผ้า
องค์ใหญ่เหรอครับ
องค์ใหญ่ครับ
เราสามารถเดินได้รอบเลยเหรอครับ
เดินได้รอบเลยครับเดี๋ยวนี้เขาทำเป็นวันเวย์เดินตั้งแต่ พระบาทไปอ้อมตรงพระเศียรนะครับ แล้วก็วนออกตรงพระบาทอีกด้านหลัง
ก็ออกอีกข้างหนึ่ง
พอมากราบตรงพระเศียรของพระนอนแล้วเนี่ย
ครับ
สังเกตดูทางด้านซ้ายมือฮะติดตรงหน้าต่างอ่ะ ตรงหัวมุมวิหารจะเห็นพระพุทธรูปสององค์
เป็นเหมือนพระโบราณเลยนะพี่
เป็นพระพุทธรูปโบราณฮะเขาเรียกพระแก้วพระการส่วนมากคนที่มาเที่ยวมากราบพระนอนเนี่ยจะไม่ทราบว่าสององค์นี้เป็นพระพุทธรูปโบราณ
ตอนนี้เราก็เข้ามาที่พักก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสำรวจบริเวณที่พักอยู่ไม่ไกลจากวัดพระนอนจักรสีห์ก็เลยอยากจะมาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอไว้ก่อนที่แสงจะหมด ก็เลยถือโอกาสนั่งเคลียร์งานอะไรไปด้วยล่ะครับ สำหรับที่พักในการเดินทางทริปนี้นะครับ ผมต้องขอขอบคุณศรีสวัสดิ์รีสอร์ทครับ ศรีสวัสดิ์รีสอร์ทนะครับอยู่ห่างจากวัดพระนอนจักรสีห์แค่ 1 กิโลครับ ตัวรีสอร์ทนี่ก็อยู่เกือบจะติดถนนใหญ่เลยครับ เข้าซอยมาประมาณแค่ 20 เมตรครับ รีสอร์ทนี่ลักษณะก็จะอยู่กลางทุ่งนาเลย ถ้าเรามองจากมุมบนของโดรนเนี่ย เราจะเห็นว่ารีสอร์ทนี้อยู่ตรงกลางโดยที่มีทุ่งนาเนี่ยล้อมรอบนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นคลองชลประทานนะครับ ส่วนที่พักลักษณะของเขานี่ก็จะเป็นบ้านเป็นหลังๆ เราก็จะจอดรถในบ้าน แล้วก็เหมือนกับเป็นบ้านส่วนตัวเลย บริเวณหน้าห้องพักนะครับ ก็จะมีที่สำหรับที่จะนั่งเล่นชมวิว มีสระน้ำนะครับ นี่ก็จะมีห้องพักอยู่รอบสระน้ำประมาณสัก 10 หลังนะครับ แล้วก็ที่สำคัญตรงนี้เวลาเราจะเข้าไปที่ตัวเมืองสิงห์บุรีก็ไม่กี่กิโลเองครับ วันนี้ก็เลยถือโอกาสเอางานมาทำที่นี่ด้วยนะครับ เพราะว่าวันนี้โปรแกรมของเรานี่ก็คงจะหมดละสำหรับพรุ่งนี้เช้าไปไหน เดี๋ยวเรามาติดตามกันอีกทีนะครับ
วันนี้เป็นวันที่2ของการที่เรามาเที่ยวสิงห์บุรีแล้วนะครับ เช้าวันนี้ผมจะเริ่มต้นที่วัดโพเก้าต้นก่อนนะครับ เราออกมาเช้ามากจะไปที่ไหนก็คงยังไม่เปิดกัน ก็เลยหันหน้าเข้าวัดก่อนเลยดีกว่าครับ บริเวณที่วัดแห่งนี้นะครับ นอกจากจะมีตัววัดแล้วนะครับ ก็ยังมีอนุสาวรีย์วีรชนของชาวบ้านบางระจันนะครับ เกือบทุกคนก็จะได้เรียนประวัติศาสตร์ของชาวบ้านบางระจันที่ได้มีความกล้าหาญในการต่อสู้กับพม่านะครับ ในยุคนั้นเพื่อป้องกันบ้านเมืองจนทำให้สามารถที่จะชนะในการสู้รบได้ด้วยกำลังของชาวบ้านล้วนๆเลยนะครับ ตรงนี้เองจึงมีที่มาของบ้านบางระจันครับ ส่วนตรงข้ามกับอนุสาวรีย์ของชาวบ้านบางระจันนะครับ ก็จะมีวัดโพเก้าต้นนะครับ ตอนนี้ผมเดินข้ามถนนมา แล้วก็บริเวณวัดโพเก้าต้นนอกจากที่เราจะไหว้พระสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วเนี่ยครับ ช่วงสายๆนะครับ บริเวณวัดโพเก้าต้นก็จะมีตลาดย้อนยุคนะครับผมว่าเขาน่าจะเปิดประมาณสัก10 โมงนะครับ คือจริงๆเขาเปิดตั้งแต่เช้าแหละ9 โมงก็น่าจะเปิดแล้ว แต่ว่าพ่อค้าแม่ค้าเขาอาจจะยังจัดของและยังมากันไม่ครบครับ ขับรถเที่ยวแถวๆนี้ดูก่อนนะครับ แล้วก็เราจะย้อนกลับมาที่ตลาดโบราณบ้านระจันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนแรกกะว่าจะกินรองท้องนะ โอ้โห จัดไป2ครับ ตอนที่นั่งกินข้าวอยู่ครับ มองเห็นมีร้านกาแฟสวยๆอยู่ร้านหนึ่งนะ อยู่ฝั่งตรงข้ามเองครับ ร้านเขาจะตกแต่งแบบขาวๆนะครับ เขาทำแบบน่านั่งมากเลย ชื่อร้านอ่านยากนิดนึงครับ แต่ว่าพอ search ดูแล้วเขาเขียนว่าซูก้า เดี๋ยวเราต้องรอที่ตลาดบ้านระจันให้พ่อค้าแม่ค้าเข้ามาตั้งร้านให้เต็มๆก่อน เราก็จะได้ไปเก็บภาพทีเดียวเลย มันจะได้ตะการตา ไปร้านนี้ก่อนนะ ซูก้า
เวลาเข้ามาในร้านนี่จะตกแต่งสไตล์ร้านญี่ปุ่นนะครับ ภายในนี่ก็ใช้โทนสีขาวสะอาดตานะครับ การตกแต่งนี่เข้าใจเลยว่าแต่งเพื่อให้คนมาถ่ายรูปอะครับ โดยเฉพาะสาวๆที่ชอบถ่ายรูปนะ ผมว่าร้านนี้ไม่ควรพลาดนะครับ มุมถ่ายรูปในร้านนี้มีสวยๆเยอะนะครับ ถ่ายกลับไปกลับมานี่รับรอง ได้ภาพไปอัพลงโซเชียลกันไม่หวาดไม่ไหวเลยละครับ
เมื่อกี้ตอนที่สั่งเครื่องดื่มเสร็จอะน้องพนักงานก็ถามว่าพี่ไปห้องน้ำมายัง ไอ้เราก็เฮ้ยทำไมเขารู้วะหรือเขาคิดว่าเราจะต้องไปเข้าห้องน้ำก่อน ปรากฏว่าที่ห้องน้ำเนี่ยเขาเป็นมุมสวยสำหรับถ่ายรูป เราก็นึกว่าจะไล่เราไปเข้าห้องน้ำ เข้าไปดูข้างในเลยดีกว่าครับว่ามันจะเป็นยังไงนะ นี่ เห็นแต่สีฟ้ามาก่อนเลย ใช้โทนฟ้าขาวอ่ะ สะอาดตามากเลยครับ เขาแต่งสวยกว่าห้องนั่งเล่นบ้านผมอีกนะ <laughs> ไม่น่าจะเป็นห้องน้ำเลยอ่ะ กิ่งไม้แห้งกิ่งไม้ปลอมพ่นสีแต่มีนกจริงเข้ามา ห้องน้ำเขาสะอาดมากเลยครับ อ่ะเสร็จไปแล้ว นี่ข้างนอกบรรยากาศ เราต้องเข้าไปสำรวจห้องน้ำผู้หญิงด้วยไหมเนี่ย จะดีเหรอไม่ต้องเลยนะ เดี๋ยวได้อยู่สอนอที่สิงห์บุรีอีก ตลาดที่นี่เขาเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์อ่ะพี่
ใช่ครับวันเสาร์อาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์ครับ
แม่ค้าพ่อค้าเนี่ยเขาจะแต่งตัวแบบเข้ายุคกับบางระจันมากเลยอะ
อ่าเป็นเอกลักษณ์ครับ
แล้วหน้าแต่ละคนนี่เหมือนมากเลยพี่ไว้หนวดเมื่อเช้าผมเจอคนนึงอะ
แต่ง <laughs>
ดูแบบ
เหมือนในจันหนวดเขี้ยวอะไรเงี้ย
ดูเหมือนนะผมว่าเราก็ต้องเป็นลูกหลานเขานะ
อ่า ใช่ครับ
คนสิงห์บุรีก็ต้องเป็นลูกหลานคนกลุ่มนี้แหละต้องไม่ใครก็ใครอะ
แล้วเขาให้พูดอะไรแบบภาษาย้อนยุคอะครับ
ใช่ใช่เวลาเราจะซื้อเดินเข้าไปเหมือนจะมีที่นั่งแบบริมน้ำอะไรนะเดี๋ยวเราก็หาอะไรกินกลางวันกันที่นี่นะพี่นะ
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าเขามีร้านขายอาหารเยอะแล้วก็ซื้ออาหารไปนั่งกินกันที่ริมน้ำครับ
ง่ายๆครับ ผมว่าถ้านักท่องเที่ยวมาเยอะๆเนี่ยมันก็แบบได้ช่วยชาวบ้านช่วยอะไรกันเนาะมันก็เหมือนกับเป็นการกระจายที่แบบ
ใช่อันนี้ก็คือชาวบ้านแต่ละหมู่แต่ละอะไรเนี่ยเขามาขายกัน
มาเที่ยวเงี้ยก็ได้ถึงตัว ได้ถึงใช่ เขาเตรียมของกันเป็นอาทิตย์มาขาย2 วันเราก็ต้องมาอุดหนุนเขาหน่อย
ที่ตลาดไทยย้อนยุคบ้านระจันผมว่ามีเสน่ห์ตรงที่พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขาจะแต่งตัวย้อนยุคเหมือนอยู่ในสมัยนั้นๆเลยนะครับไม่เพียงแต่แค่การแต่งตัวเท่านั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นคำพูดคำจาเนี่ยเขาจะพูดเหมือนไทยโบราณในสมัยกรุงศรีอยุธยาอะไรประมาณนี้เลยนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือที่ตลาดนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นขนมของกินแปลกๆนี่ค่อนข้างเยอะและก็ราคาไม่แพงนะครับขนมบางอย่างนี่ก็ชื่อฟังแล้วแสลงหูเหมือนกันแต่ว่าก็อร่อยหลายๆคนที่อยู่กรุงเทพเขาก็จะใช้เวลามาเที่ยวสิงห์บุรีแบบไปเช้าเย็นกลับ บางคนก็มาทำบุญไหว้พระแล้วก็มาหาของกินที่ตลาดบ้านระจันแห่งนี้นะครับ
อ้าวพี่โหน่งทำอะไรครับพี่เนี่ย
ทดลองให้เขาลุงก็เอาก้านตาลเนี่ยมานวด
เหรอ
ฝ่าเท้า
มันอ๋อนวดเท้าเงี้ยเหรอ
ครับ
ดึงคือดึงเส้น
ดึงเส้น
ก็ตั้งแต่ฝ่าเท้าไปถึงตะโพก
ไอที่ลุงถือคืออะไรฮะ
ก้านตาล
ก้านตาลเหรอครับ
คือมันเป็นการวิธีการนวดของโบราณอย่างหนึ่ง
อ๋อ
ผมก็รักษาเขาไว้เห็นว่ามันแปลกดี
โอ้นี่สงสัยมาหลายชั่วคนแล้วดิครับทำ
ก็ 4 คนครับคือผมเป็นคนที่4
เจ็บปลายโคนนิ้ว
โอ้ก็เกือบ 200 ปีอะโอ้ยคนที่ชอบนวดเท้ามาอย่างนี้นี่สบายเลยนะ
สบายดีครับ
เนาะ
มันก็ตึงๆเนี่ย
เออ ต้องอุ้มกลับไหม ต้องอุ้มกลับป่ะ
ไม่หรอกครับ
ถามลุงอุ้มไหมเนี่ย
ไม่หรอกครับ
ไม่นะลุงมีบริการรถรับส่งเปล่า
ไม่หรอก ส่วนมากจะเป็นพวกนักท่องเที่ยวมาก่อนจะเป็นพวกดารา
ลุงบอกไอ้หนุ่มนี่เดี๋ยวจะโดนก้านตาลกูหวด ผมว่าผมรู้จักสิงห์บุรีมากขึ้นกว่าเดิมเลยพี่เมื่อก่อนก็เคยมาแค่ตลาดเนี้ยครั้งหนึ่งแต่นานแล้วนะเมื่อ 5-6 ปีที่แล้วอ่ะส่วนที่พี่พาไปอ่ะเพิ่งไปเมื่อวานเนี้ย
ครับ อืม
ผมว่าหลายๆคนเขาก็เหมือนผมนะคือเขาไม่รู้จักหรอกสิงห์บุรีบางทีได้ยินนะว่าสิงห์บุรีแต่ว่าไม่ค่อยได้แวะเข้ามากันเนอะ
มันไม่ใช่ทางผ่านนะครับ
ต้องตั้งใจ
ต้องตั้งใจมาเพราะว่ามันห่างจากถนนสายเอเชียเข้ามาในเมืองเนี้ย3 กิโล
โอ้ผมว่าก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอกขับรถจากกรุงเทพว่า130 กิโลนะได้ไหม
ใช่ประมาณไม่เกิน150 ประมาณนั้น
โอ้ผมขับว่าผมไม่เกิน2 ชั่วโมงอะถ้าพูดถึงขับ2
ครับ
ชั่วโมง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเขาได้เห็นวิดีโอเราเนอะเส้นทางพวกนี้ผมว่าน่าสนใจนะสำหรับคนที่มาเที่ยวใกล้ๆจะเอาแบบไปเช้าเย็นกลับก็ได้
ใช่ ไปกลับวัน ได้วันเดียว
หรือบางคนก็จะค้างสักคืนหนึ่งเนาะพี่โหน่งมีอะไรจะฝากให้กับหลายๆคนที่เขาไม่รู้จักสิงห์บุรีเหมือนผมไหมครับ
ก็ท่านใดที่สนใจการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์นะครับมาได้ที่สิงห์บุรีเป็นตัวเลือกจังหวัดหนึ่งของในประเทศไทยนะครับมีแล้วก็โบราณสถานที่นี่เยอะครับจังหวัดสิงห์บุรี พระเกจิอาจารย์ที่นี่ก็เยอะ
สุดท้ายผมขอจบคลิปนี้ไว้ที่นี่นะครับต้องขอบคุณพี่โหน่งมากนะครับ
ครับผม ครับ
มีโอกาสจะรบกวนใหม่นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับยินดีครับครับสวัสดีครับ